ขาตั้งล้อเดียวไฟฟ้า EP 2 นะครับคราวที่แล้วทำของ MCM5 นะครับ คราวนี้จะมาทำของ Gotway Msp นะครับ เป็นล้อรุ่นใหญ่ที่มีน้ำหนักมากถึง 25 กิโลนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นขาตั้งเหล็กนะครับ ซึ่งผมทำเองครับ เชื่อมเองเลยครับ ก็ค่อนข้างแข็งแรงแต่ว่ามีน้ำหนักนะครับ ก็เลยจะมาทำขาตั้งล้อเดียวไฟฟ้าแบบเบาๆนะครับ แบบทำง่ายๆ แล้วก็ประหยัดงบด้วยนะครับ เรามาดูของที่จะต้องเตรียมกันก่อนนะครับ 3 ทางครับ ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ หัวอุด 4 ตัวครับ แล้วก็ท่อ 1 เส้นนะครับตอนนั้นก็เป็นอุปกรณ์ปากกาตลับเมตรนะครับ แล้วก็คีมตัดท่อครับ โดยเราจะตัดท่อ 13 เซน4 ท่อนนะครับ 12.5 เซน2 ท่อน แล้วก็ 17 เซน2 ท่อนนะครับ โอเค เราเริ่มตัดกันเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เป็นการประกอบนะครับ เราจะเอาท่อน 17 เซน มาประกอบเป็นฐาน ด้านยาวก่อนนะครับ ตอกแน่นๆเลยครับ แบบนี้นะครับ ก็จะได้2ด้านนะครับ 2 ด้าน แล้วก็ใส่ท่อน 12.5 เซนนะครับ ใส่แบบนี้เข้าไปก่อนครับ แล้วก็นำมาสวมกันนะครับ ตอกแน่นๆครับ ใครอยากได้ความแข็งแรงก็ทากาวนะครับ ติดถาวรไปเลยครับ แต่ถ้าใครอยากแบบ ถอดเข้าถอดออกได้นะครับ พกพาไปเที่ยวได้นะครับ ก็ไม่ต้องทากาวครับ อันนี้ก็เป็นท่อน 13 เซนนะครับ ทั้งหมด 4 ท่อนนะครับ เป็น แนวตั้งนะครับ ปิดฝาครับ เพื่อความสวยงาม โอเค ผมจะทำแบบถอดประกอบได้นะครับ ตอกให้แน่นๆทุกด้านครับ เรียบร้อยครับ ดูเรียบง่ายนะครับ แต่ว่าแข็งแรงใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่า ตั้งได้จริงหรือเปล่า หลอกกันหรือเปล่า มันดูไม่น่าจะตั้งได้เลย นะครับ ปึ๊บ ตั้งให้ตรงนะครับ อย่าให้หมิ่นนะครับ ถ้าหมิ่นมากไปก็ไม่ดีครับ ประมาณนี้ครับ แข็งแรงครับ แข็งแรงเลยครับ ไม่โยกเหมือนล้อเล็กนะครับ ล้ออันเล็กยังโยกมากกว่านี้ครับ เดี๋ยวให้ดูกันอีกด้านนะครับ ตั้งให้มันพอดีพอดีนะครับ ถ้าหมิ่นไปก็ร่วงได้ครับ แทบไม่ขยับเลยครับ ใช้ได้นะครับ แล้วถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ทำแบบอันเล็กนะครับ คือแบบนี้ครับ ตรงนี้มันโค้งครับ แล้วก็มีพื้นที่น้อยนะครับ ผมเคยลองทำแล้วก็เอา ล้อใหญ่ๆไปตั้ง มันจะโยกไปโยกมาครับ ค่อนข้างจะไม่แข็งแรงครับ คือถ้าไปโดนนิดหน่อยก็ล้มเลยครับ อันนี้ตียังไม่ล้มเลยนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขาตั้งแบบง่ายๆเลยครับ ราคาประหยัดแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ส่วนใครที่สงสัยว่ามันแข็งแรงจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองทดสอบนะครับ ตั้งทิ้งไว้ทั้งคืนเลยครับ ดูซิว่ามันจะหักหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งลองทำนะครับ เพราะปกติผมจะใช้ขาตั้งเหล็ก แต่รู้สึกว่า เวลาพกพาไปเที่ยวนะครับ มันเกะกะพื้นที่ครับ แล้วก็มีน้ำหนักครับ อันนี้ถอดประกอบได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา กระเป๋าใบเล็กๆมาใส่ดูนะครับว่า มันใส่ได้ครับ แค่เราถอดแค่นี้เองครับ กี้ตอกแน่นหน่อยครับ นี่ใส่ได้ไหม ใส่ได้ด้วยครับ แค่นี้ครับ แค่นี้ก็พกพาไปได้แล้วนะครับ สบายแล้วครับ ถ้าใครมีกระเป๋าเล็กกว่านี้นะครับ ก็ถอดออกอีกครับ ถอดออกอีกให้มันพกได้เล็กกว่าเดิมนะครับ หมุนครับ หมุนช่วย แบบนี้ก็ประหยัดเนื้อที่ลงไปอีกนะครับ อยากให้ประหยัดสุดๆก็เอาออกให้หมดครับ แบบนี้ก็ใส่ถุงเล็กๆได้เลยนะครับ พกพาไปเที่ยวสะดวกนะครับ น้ำหนักเบา พอดีไม่มีถุงเล็กๆให้ลองนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับขาตั้งของล้อเดียวไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งไม่ต้องพกแบบนี้ไปครับ โอเค ยังไงผมก็แนะนำให้ซื้อท่อใหม่ๆมานะครับ อย่าไปเอาท่อเก่าๆ ท่อที่เคยใช้งานแล้วหรือว่าตากแดดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมันอาจจะกรอบแล้วก็ทำให้ไม่แข็งแรงนะครับทำให้มันแตกหักได้ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับ เอาล้อเดียวไฟฟ้า msp ตัวนี้นะครับ มาตั้งไว้บนนี้ คืนหนึ่งนะครับ คือถ้ามันไม่แข็งแรงนี่มัน หักแล้วมันล้มลงมาแน่นอนครับ บาย แน่นปึกครับแน่นปึก ส่วนถ้าใครอยากทำของ 16x นะครับก็แค่เพิ่มความยาวครับ ตัวนี้ฐานจะกว้างกว่านะครับก็แค่เพิ่มขนาดท่อเข้าไปเท่านั้นนะครับก็ไม่ยากครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว1วันนะครับขาตั้งก็ปกติดีครับไม่มีการแตกหักการล้มแต่อย่างใดนะครับถือว่าแข็งแรงใช้ได้ครับ